หรือปลาสองหน้า คุณยายเดี๋ยวเรานั่งคุณยายขยับมาทางนี้หน่อยเนาะ ขยับมาทางนี้หน่อยนะครับ คุณยายครับ วันนี้ทางมณฑลทหารบกที่32นะครับ มาเยี่ยมจำได้ก่อน เนาะวันนี้ผ้าห่มกันหนาวเนาะถุงยังชีพ ถุงยังชีพเอามามอบให้ โอเคเนาะถุงยังชีพนะครับน้ำดื่มมา น้ำดื่มนั่ง นั่งลง ต่อไปยาสามัญประจำบ้านมา ยาสามัญประจำบ้านเนาะ โอเค เยี่ยมเยียนให้กำลังใจนะครับมาผ้าห่มกันหนาวถุงยังชีพยาเวชภัณฑ์ นะครับ ในส่วนนี้แล้วก็นะโชว์ป้าย นะครับมาร่วมกันรณรงค์ป้องกันไฟป่านะครับขอความร่วมมือ นะครับพวกเราในพื้นที่นะครับลดการเผาป่าในช่วงนี้นะครับ เนื่องจากนะครับหมอกควันตอนนี้ก็เริ่มเยอะแล้ว เราช่วยกันเนาะ เอาเด็กๆมาปลอดภัย ให้ยาไปนะ ให้ยาไป เนาะ เดี๋ยวจะให้ทางหมอ หมอ ผมวางมอบทีละคนมา แล้วส่วนใครที่มีของ ยายจะให้หมอ เอาน้ำดื่มรับไป มอบให้น้องๆไป เอาแล้วไปอยู่ป้านะจ๊ะ ผ้าห่ม
วันนี้ก็ขอขอบคุณทาง ทหารมทบ32 ทั้งกอรมน ทั้งโรงพยาบาลค่ายสุรศักดิ์มนตรีแล้วก็จิตอาสา ที่มาเยี่ยมเยียนชุมชน แล้วก็เอา ถุงยังชีพมามอบให้พี่น้องผู้เดือดร้อนในชุมชนอิวเมียนของเรา เพราะชุมชนเราเป็นชุมชนเล็กๆแต่ก็ได้รับการดูแลนะครับจากหน่วยงาน ทหารประจำทุกๆปีนะครับซึ่งก็ไม่ได้ลืมพวกเรา ก็ขอบคุณครับ
คุณยาย เดี๋ยวเรานั่งคุณยายขยับมาทางนี้หน่อยเนาะ ขยับมาทางนี้หน่อยนะครับ คุณยายครับ วันนี้ทางมณฑลทหารบกที่32นะครับ มาเยี่ยมจำได้ก่อน เนาะวันนี้ผ้าห่มกันหนาวเนาะถุงยังชีพ ถุงยังชีพเอามามอบให้ โอเคเนาะถุงยังชีพนะครับน้ำดื่มมา น้ำดื่มนั่ง นั่งลง ต่อไปยาสามัญประจำบ้านมา ยาสามัญประจำบ้านเนาะ โอเค มณฑลบกที่32เนาะร17,200นะครับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดลำปางนะครับโรงพยาบาลค่ายเนาะ มาเยี่ยมเยียนให้กำลังใจ นะครับมอบผ้าห่มนะคลายหนาวถุงยังชีพเนาะแล้วก็การรณรงค์ป้องกันไฟป่าห้ามเผาป่าเด้อตรงนี้นะ วันนักละ ร่วมกันถ้ามี คนข้างนอกมาก็แจ้งข่าวสารให้ ทางบ้านเมืองทางเจ้าหน้าที่ตำรวจทราบเนาะน้ำดื่มอะไรต่าง เนาะ